ทุกคนครับ มื้อนี้พามาอยู่มาลงสระครับน้อง ทุกคน มาเบิ่งหอยครับมางุ้มหอยนะครับเนาะ หอยก็พอมีพออยู่พออยู่พอใส่นะครับเนาะ มาเบิ่งหอยเบิ่งหอยจูบหอย นี่ครับ หอย ก็พอได้ครับมีหอยอยู่ครับแต่น้ำมันบกหลายก็ เด็กลงพื้นเบิดแล้วครับ หอยก็ได้ครับ นี่ครับ มันก็ลงลงพื้นไตเบิดแล้วเนาะครับเนาะ หอยก็บ่ขึ้นมาถึงหรอกครับ ครับทุกคน น้ำ ครับ หอยเชอรี่หอยนี่ครับปลา ปลาธรรมชาตินะครับเนาะ อยู่สระนี่ครับทุกคน บรรยากาศก็คือเก่าแหละครับ อยู่สระน้ำนะครับ มีหอยมี กุ้งมีปู มีปลานะครับ ลงมาอยู่ในสระนี่ครับ สระนี่ก็ลึกเติบครับเพียงข้อนี่ครับทุกคน เพราะมันน้ำลดเนาะ ทุกคนครับ ครับ พามาทงไฮทงหน้านะครับเนาะ มางุ่มหอยมาเบิ่งหอยครับหอยกับ บ่ขึ้นมาครับมันอยู่ ลง ใต้ๆมันครับบ่ได้งุ่มลงงุ่มนะครับเนาะ แต่ก็สำรวจเบิ่งว่าครับหอยครับ หอยครับถือว่าโอเคสมควร เดี๋ยวมีหอยครับ เดินมาทางนี้ก็ ว่าจะมาเก็บเอา นี่ครับ ถั่วครับ ถั่วมันแห้งนะครับก็สิไปเฮ็ดพันธุ์ ครับทุกคนมันแห้งเบิดแล้วครับแถวนี้ ทุกคนครับ เอาหน่วยไปเฮ็ดพันธุ์ครับ เพราะมันบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยครับ จุดนั้นมันแห้งครับ ถั่วครับ หน่วยแห้งเบิดครับทุกคน เนี่ยเก็บเอาหน่วยมันนี่ครับ ไปเฮ็ดพันธุ์ไปไปเฮ็ดพันธุ์ต่อไปเนาะ บ่ได้มาเก็บ มันแห้งกับ เราก็ปล่อยมันแห้งเพราะว่าเอาเอาในมันครับ เอาในมันไปเฮ็ดพันธุ์ต่อไป ครับทุกคน อืม เนี่ยโลนก็มีครับ พันธุ์เนาะ ถั่วครับ ถั่วปีครับ อู้หน่วยมันครับอยู่ในในครับ ไม่สิล่วงถึงครับทุกคน อยู่ในในครับ เออ ตกเหี่ยเบิดครับทุกคน ซ้ำครับ อยู่ข้างสาเนี่ยเนาะครับมดแดงก็หลาย ครับ ข้างสาครับ ข้างสาอยู่ทุ่งนาเนี่ยครับทุกคน โอ้ยหมดหมดหลายครับ บรรยากาศทุ่งไทยทุ่งนาก็จังซี่แหละครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ ครับ ครับทุกคนมาทุ่งครับ มื้อนี้ครับ